ก็สวัสดีพี่ชายทุกคนด้วยนะ เออ แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือ แฟนเรานั่นเองนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเข้าเรื่องดีกว่าเนาะ สายฟรีหาทองผงจากไหน นั่นก็คือการทำเควสประจำวันไงล่ะ อือหือ มันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะพี่ชาย เมื่อเราทำเควสแอคทีฟประจำวันเนี่ย ครบ100ก็จะได้ทองผูก ทองผูก ทองผูก แล้วยังจะได้เหรียญแมว วันละ10เหรียญอีกด้วยล่ะ อือหือ ดีจริงๆ โอ้ย ปรบมือเลยแหละ อือหือ อือหือ แล้วในส่วน ป้ายเหลืองนี่ล่ะ หาได้จาก ที่ไหน ป้ายเหลืองนั่นเหรอ อือหือ หาได้ง่ายๆเลยล่ะ หนึ่งเลยก็คือทำเควสตอบคำถามแบบนี้ มันก็จะได้ป้ายเหลืองมานะตัวเธอ แล้วก็ยังมีกิจกรรมวอ10 วี10ด้วยแหละ อือหือ อือหือ ดีจริงๆเลยเนาะ แน่นอนอยู่แล้วแหละ นอกจาก 10 วี 10แล้วนะพี่ชาย มันก็ยังมีเควสถ่ายรูป แล้วก็ยังอื่นอีกมากมายด้วยแหละ แล้ว ป้ายเหลืองแลก แล้วป้ายเหลืองนี้แลกอะไรได้บ้างในแบบสายฟรี อือหือ ถามมาได้พอดีเลยแหละตัวเธอ ตราบใดที่เรามีแต้มป้ายเหลืองตรงนี้ใช่ไหม เราก็แลกสิ่งต่างๆได้มากมาย อาทิเช่น ผงขาวในการดันคราฟพลังนั่นเองแหละพี่ชาย แล้วก็ผลไม้ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดีนะ เราเรียกว่าเงาะแล้วกัน มันเหมือนเงาะด้วยเหรอตัวเธอ เอาเป็นว่าการอัพสัตว์เลี้ยงก็แล้วกัน เรียกว่าผลไม้อัพสัตว์เลี้ยงแล้วก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นยาจะเป็นตบะ บำเพ็ญตบะ นี้ก็จะเป็น หินตีบวกต่างๆมากมาย แล้วที่เธอพูดไปเมื่อกี้เกี่ยวกับเหรียญแมวอ่ะ ไม่ใช่หินแมวนะ เหรียญแมวอะ เอาไว้ทำอะไรบ้าง คำตอบก็คือ เหรียญแมวอันนี้ได้วันละ10เหรียญไงล่ะพี่ชาย เมื่อพี่ชายเก็บเหรียญนี้เอาไว้แล้วนะ ก็เอาไว้แลก skill สัตว์เลี้ยงไงล่ะ ทำให้สัตว์เลี้ยงมี skill ที่ดียิ่งขึ้น แถมยังเพิ่มพลังให้สัตว์เลี้ยงอีกด้วยแหละ อือหือ มันดีใช่ไหมล่ะ ดีจริงๆ เราเชื่อแล้วว่ามันดีจริง แล้วตอนเริ่มต้นเล่นครั้งแรกควรจะดันอะไรต่อไปล่ะ เอามันก็ไม่ยากเลยนะเธอ เธอก็ ทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อรับแมวฟรีไงล่ะ เมื่อรับแมวฟรีนั้น แล้ว เธอก็ค่อยมาดันแมวให้พลังสูงๆอีกทั้ง ยังมี skill ให้ใส่เพิ่มพลังให้แมวเก่งขึ้นอีกด้วยแหละ ว้าว มันดีจริงๆเลย แล้ว skill สัตว์เลี้ยงตรงนี้หาได้จากที่ไหนล่ะ เออ skill สัตว์เลี้ยงตรงนี้เหรอ อือฮึ มันได้จากกิจกรรม7วันไงล่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไงอะตัวเธอ ได้มาแล้ว มันดีมากเลยใช่ไหมล่ะ ก็ดีจริงนะ และอีก อย่างหนึ่งนะ เหมือนได้มาฟรีด้วยแหละ อือฮึ ดีจริงๆเลยล่ะพี่ชาย อือฮึ แล้ว แต่ว่า skill สัตว์เลี้ยงอื่นๆน่ะ ถ้าเราไม่ใช้เหรียญแมวล่ะ เราจะใช้อย่างอื่นได้ไหม พี่ชายตัวเธอถามแบบนี้นะ ตื่นเต้นตื่นเต้นที่อยากจะบอกเลยนะ ว่าใช้แต้มบริจาคจริงเลยล่ะตัวเธอ ก็ทำ quest กิลไป เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาตรงนี้ เหมือนเดิม อยู่ตรงไหนนะอ่ะฮะนี่ไง ตรงไหนอะ <laughs> เอา ก็นี่ไงล่ะตัวเธอ ร้านค้ากิลก็มีสัตว์เลี้ยง มีสัตว์เลี้ยง เปล่า อุ๊ยแม่แหม่พูดผิดก็ขออภัยนะพี่ชาย ตัวเธอก็ใช้ ค่าบริจาคกิลมาแลก skill ของสัตว์เลี้ยงและยังแลก skin ต่างๆได้อีกมากมาย อื้อหือ ดีจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ อือหือ บ่อยด้วยล่ะเอามันก็เป็นอย่างนี้แหละตัวเธอ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ชาย ลาไปก่อนนะที่รัก บ๊ายบาย